สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผิวสวยสุขภาพดี by บีนะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นสูตรบำรุงผมแล้วก็เพิ่มความเงางามเปล่งประกายให้กับเส้นผมของเรานั่นเองนะคะ เพื่อนเหมือนกับเพิ่มวิตามินแล้วก็แร่ธาตุให้เส้นผมของเรานั่นเองนะคะ เพื่อนเนาะสูตรนี้ก็เป็นสูตรบ้านๆไร้สารเคมีอีกเช่นเคยนะคะ เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ เพื่อนเราไม่ต้องไปเข้าสปาซาลอนแพงๆเลยนะคะ คุณภาพเทียบเท่ากับเราทำหรือว่าจ่ายแพงๆที่ร้านเลยนะคะเพื่อนๆเนาะด้วยงบไม่กี่บาทแล้วก็หาได้ในครัวเรือนของเรานี่เอง คุณภาพออกมาแล้วเกินร้อยดีมากๆค่ะบีลองแล้วเห็นผลบีติดใจบีก็เลยนำมาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะเพื่อนๆหลังจากนั้นเราก็จะได้มีผมสลวยสวยงามเช่นกันนะคะเพื่อนๆเนาะหลังจากที่เราทำแล้วเราก็จะมีผมที่มีวอลลุ่มแล้วก็เปล่งประกายนะคะ ไม่ชี้ฟูอีกต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋าไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรกของเราก็จะเป็นครีมนวดผมนะคะ ครีมนวดผมที่เราใช้ประจำนี่แหละค่ะเพื่อนใครใช้ตัวไหนที่ไม่แพ้ไม่คันก็ใช้ตัวนั้นได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะ ส่วนผสมต่อไปก็จะเป็นน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งนี้เขาก็จะไปชะล้างสิ่งสกปรกตกค้างบนหนังศีรษะของเรานั่นเอง หรือว่ายับยั้งการเกิดแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ยังกักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่เส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเราได้ดีทำให้เส้นผมแล้วก็หนัง ทำให้เส้นผมของเรานุ่มสลวยสวยงามไม่ชี้ฟูไม่พันกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะเพื่อนถ้าใครไม่มีน้ำมันมะพร้าวสามารถใช้น้ำมันเบบี้ออยล์จอห์นสันน้ำมันมะกอกแทนได้เลยนะคะเขาก็จะไปช่วยชะล้างสิ่งสกปรกตกค้างบนหนังศีรษะของเราได้ดีนะคะ แล้วก็ลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ขจัดรังแค ปรับสภาพผมที่แห้งหยาบกระด้างกลับมามีสุขภาพผมที่ดีนะคะ ส่วนผสมเราแค่เราก็มีแค่สามอย่างเท่านี้นะคะเพื่อนๆจ๋าคนให้เข้ากันดีเลยค่ะ แล้วเราก็ไป ลงทรีทเมนต์กันได้เลยนะคะ หลังจากที่เราได้ทรีทเมนต์ของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆถ้าใครที่มีผมมันจนเกินไปบีแนะนำให้ไปล้างทำความสะอาดสิ่งสกปรกตกค้างออกก่อนนะคะ เพื่อค่อยมาลงทรีทเมนต์นะคะ แล้วก็เป็นการเปิดเกล็ดผมของเราด้วยทำให้ทรีทเมนต์ของเราซึมซับเข้าไปในเส้นผมของเราได้ดีนะคะถ้าใครที่มีผมที่สะอาดอยู่แล้วบีแนะนำใช้ป๊อกกี้ฉีดฉีดฉีดให้ทั่วเส้นผมนะคะเพื่อนเพื่อให้ผมเปียกชื้นนิดหน่อยนะคะ ค่อยมาลงทรีทเมนต์นะคะ ในการลงทรีทเมนต์นี้ก็ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวบีขออนุญาตทำให้ดูก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า บีก็ได้ไปล้างทำความสะอาดผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะลงทรีทเมนต์ของเราไปได้เลยนะคะ ทรีทเมนต์ของเราก็จะเป็นเนื้อขาวๆนวลๆเหนียวๆแบบนี้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อน หลังจากนั้นเราก็ลงทรีทเมนต์ของเราไปได้เลยค่ะ ดึงดึงดึงให้ น้ำทรีทเมนต์ของเขาซึมซับเข้าไปในเส้นผมของเราเลยค่ะ เราดึงแค่นี้ก็มีความนุ่มมากๆแล้วนะคะ ดึงแค่สองสามทีนะคะเพื่อน ก็มีความรู้สึกได้แล้วว่าผมเรานุ่มมากๆนะคะ นุ่มขึ้นนะคะเพื่อนจ๋า นี่เนี่ย แบบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าหลังจากนั้นก็ให้เราชโลมจนทั่วบนหนังศีรษะดีเลยนะคะ หลังจากเราเสร็จแล้วเราก็เก็บผมขึ้นติดกิ๊บให้เรียบร้อยแล้วก็คลุมด้วยหมวกอาบน้ำปล่อยทิ้งไว้อ่าสี่สิบถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะสี่สิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนสูตรนี้สามารถอบไอน้ำได้นะคะถ้าใครที่มีเครื่องอบไอน้ำหรือหมวกอบไอน้ำสุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าที่เมงของเราก็จะซึมซับแล้วก็ทำงานได้ดีมากๆเลยนะคะสูตรนี้สามารถทำได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์นะคะเพื่อนผลลัพธ์ที่ดีเพื่อนๆต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะคะหลังจากเราทำแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเราก็จะรู้เลยว่า ผมของเราเปลี่ยนไปจากที่หยาบกระด้างก็จะกลับมานุ่มสลวยเงางามน่าสัมผัสแน่นอนนะคะเพื่อนฟันธงสูตรนี้เป๊ะเวอร์ค่ะ เรื่องจริงเลอค่ามากค่ะเพื่อนๆจ๋าเนาะเป็นสูตร ดี ไอ วาย เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะเพื่อนเราไม่ต้องไปจ่ายสปาแพงๆนะคะคลิปนี้วิดีโอนี้บีก็หวังว่าเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปตลอดกันไปนะคะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะคลิปนี้ขอลาตัวไปหมักผมก่อนนะคะบ๊ายบาย